เนื่องจากไอ้เจ้ากุ้งน้องรักมันไม่อยากให้ติดหน้านะครับ แต่ว่าอยากจะบรรยายรสชาติอ่ะบรรยายสิกุ้ง ห้องอาหาร โรงแรมอมารีพัทยา
อามาย่านี่ถ่ายให้ดูสิมีนี่ด้วย
อ๋อ
ข้างสระน้ำน่ะ
อันนี้ถ่ายมาจากในห้องอาหารนะครับ ขออภัยที่สีอาจจะทึบนิดนึงเพราะว่าผ่านกระจกที่ กรองแสง แล้วก็
จะบอกรสอันนี้ให้
อ่ะโอเค
จะบอกให้ว่า เนื้อมันนุ่มมากเลยแล้วก็ปกติมันจะหวานใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่หวาน
จ้ะ เนื้อนุ่มแต่ไม่หวาน
ใช่
มีความเข้มข้นของรสอย่างอื่นไหม
เนี่ยที่เขาโรยมาค่ะพวกโกโก้
โกโก้อ๋อ
แล้วก็ครีม
อ่า
มันจะนุ่ม
กุ้งเอาช้อนลงมานิดนึงพี่ถ่ายติดหน้ากุ้งไม่ได้เอาโหโอเคชัดเลยกุ้ง อ่ะ
อืม
งำ <laughs>
แล้วก็ มันจะมีตัวเนี้ย
อ๋อบลูเบอร์รี่
ใช้ตัดนิดนึงมันจะทำให้รสกลมกล่อมขึ้น
อ๋อชูรสขึ้นไปอีกใช่ไหมกลมกล่อมขึ้น
อืม ใช่แต่ชอบที่ว่าเขาไม่หวาน
อันนี้ชื่อ เขาไม่หวาน
ทีรามิสุ
ชิ
ทีรามิสุ
ชิรามิสุทำไมชื่อญี่ปุ่นนะกุ้ง
ไม่รู้อันนี้ต้องบอกว่าไม่รู้
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวขอชิมช็อกโกแลตเขาหน่อยนะ
white chocolate ปกติมันก็ให้ออกหน้าได้นะครับ ไม่รู้วันนี้เกิดเป็นนางอายอะไรขึ้นมา <laughs> ผมละงงงไอ้กุ้งจริงๆก็ถ่ายยากถ่ายเย็นเลยคราวนี้อ้าวดังกร่วมเลยเคี้ยว เป็น white chocolate เหรอ
ดีอ่ะ
ดีเหรอ
อืม
โอ้ยบรรยายซะพี่อยากจะสั่งมากินด้วยแล้วน้องเอ้ย
อืม
โอ้เดี๋ยวนะ
มัน
ชัดละ
มันแบบ
อืม
ไม่รู้จะพูดยังไง จริงๆไม่ติดหวานเลยอ่ะไม่รู้ทำได้ยังไง
จริงอ่ะ
แต่กรอบแล้วก็มีความไม่นมอ่ะไม่นมไปไม่ครีมไป
ไม่นมไม่ครีมกรอบ
อืมแล้วไม่หวานด้วยเออแปลก
แต่อร่อย
อืมอร่อยดี
ไอ้กูจินตนาการตามไม่ถูกเลยเว้ยกุ้งเว้ย
เออรสชาติไม่เหมือนที่เคยกินเลยนะ
โอ้ยจริงเหรอ
แปลกดี ชิมชิมอ่ะชิมอ่ะ
โอ้ เออ
ให้ชิมเองเลย
เดี๋ยวขอแจมนิดนึง
อ่ะ อันนี้เลยอ่ะ
ยกให้อีกต่างหากกูละเขินเขินให้กุ้ง อ่ะเดี๋ยวผมขอลองนะครับครั้งแรกในชีวิต
ทีรามิสุที่ไม่หวานเลย
อือหือ
ใช่ไหม
โอ้โห
สตรอเบอรี่ก็แบบ มันจะ
อืม
สตรอเบอรี่เนี่ยดีเพราะว่ามันติดเปรี้ยว พอกินอันเนี้ยถ้ากินเยอะอ่ะ
อืม
มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเลี่ยน
โอ้โหกุ้ง
แล้วเราก็มาติดเปรี้ยวนิดนึงมันจะอร่อยมากเลยกินไปได้เรื่อย
อ่า เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ใครคนทำวะเนี่ย อึ้งเลยนะเนี่ย
ไม่รู้เลยอร่อยมาก
เอออร่อยมาก
อืม
ขนาดชิม white chocolate คำเดียวนี่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เป็นขนม ที่ จริงๆกุ้งชอบแต่ว่าไปกินหลายที่อ่ะ หวาน
อืม
แล้วก็เลี่ยน อืมเพิ่งเจอที่เนี่ย
เออ
และ present นี้อีกอย่างหนึ่ง
เออ
ปกติอะที่อื่นอะเขาทำมารสมันจะไม่พอดีพี่
อืมอันนี้เป็นน้ำชามะนาวเหรอ
รสมันจะ น้ำผึ้งมะนาวเพราะว่ากุ้งเจ็บคอ
เออใช่ตะกี้เห็นบ่นเจ็บคอ
อ่า น้ำผึ้งมะนาวเนี่ยปกติเขาจะถ้าไม่เปรี้ยวไปเลยอะก็หวานแสบคอไปเลย
โอเค
อันนี้คือยังไงรู้ไหมแบบ มันพอดีอ่ะ
อ่า
มันกลมกล่อมเหมือนแบบ อ่ะมันจะ กินเข้าไปแล้วมันจะหวานก่อน
อ่า
หวานเสร็จแล้วมันก็จะเปรี้ยว
อืม
ออกมานิดนึงแล้วมันก็จะหอม
อ๋อ
เหมือนเขาใช้น้ำผึ้งอย่างดีอ่ะที่แกทำใช่
ได้หลายรส คือตะกี้ที่พี่กิน white chocolate กุ้งรู้ไหม
อืม
มันไม่หวานเลยมันมาหวานนิดนึงก่อนที่มันจะหมด
ใช
เอ่อทำไมเหมือนกับเขาคำนวณไว้แล้วว่าให้รสนี้ออกก่อนออกหลังออกกลางอะไรเงี้ย
อืม อืม
โอ้โห
ใช่
ฝีมือขนาดนี้เชียวเหรอวะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เอออร่อยเห็นนะครับ นี่คือบรรยากาศของห้องอาหารของโรงแรมอมรีพัทยาครับ จะให้ดูแบบชัดๆ ถ้าเกิดมาแล้วก็สั่งกาแฟถือว่าอร่อยมากเลยนะ
ร้านถือว่าอร่อยถือว่าที่นี่ทำขนมอร่อย
คำเดียวรู้เรื่องเลย อืมอืมอืมเพราะว่ากุ้งก็เป็นสุดยอดนักชิมอยู่แล้วอะเนาะ
อืม อืม
อืมก็ขอจบคลิป
ไม่ติดหวานเนาะ
ไม่ครับอ๋อไม่ติดหวานใช่ใช่แต่ว่าจะไม่ติดหวาน
อืม จะไม่ติดหวานถ้าใครชอบหวานจะไม่ชอบเลยอืม
โอเคชัดเจนครับขอบคุณน้องกุ้งมาก